หนึ่ง
ไม่ดัง
สอง
ไม่
ขอให้มีสติรักษาไว้นะครับ
เหลือทุกที
ครับตักเต็มที่เท่าที่ฉันหมดนะครับ
ช้อนส้อมครับ
ถ้าใครไม่เอาข้าวข้าวหมูแดงอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไม่เอาก็ผ่านเลยค่ะ แล้วก็หยิบตักเลย
อาจารย์ประสงค์อยู่นู่นนะ
ช้อนส้อมไม่เอากันหรอครับสามเณร
ส่งต่อได้เลยลูกส่งต่อเป็นบุญลูก
ก็มือ
มีเยอะด้วยนะครับลูก
ไม่เอามาใช้มือกันนะ
ไม่ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง ครับผมใช้มือตักไม่ใช่ใช้ปากตักนะครับ ไม่หมดนะ ไม่หมดเราแกะไว้ แกะเราหยิบแค่พอใส่นะครับ แกะได้เนี่ยหยิบได้เลย แกะเราหยิบแค่พอใส่
เชอรี่ครับลูกเชอรี่
เชอรี่เชอรี่ กินจะได้ก็กินก็เบิร์ดไหม อยากกินก็อยากกิน ไหวอยากกินก็อยากกินจะยาก
ปล่อยบนโต๊ะก็ได้คุณพ่อ
โดนทำโทษเด้ ถ่ายไม่ทัน ใช่ไหมครับ
แมงมุมพิจารณาอยู่นั่นแหละ ไม่มีอะไรถูกใจเลยเหรอครับ ทานเยอะๆลูก เดี๋ยวหิว พระอาจารย์พิจารณาค่ะ
อาจารย์ประสบการณ์
ลืมข้าว อ้าว อ้าว
อาจารย์ครับ ครับที่ผมแทนตัวครับ มีของหวานตรงนี้ด้วยครับผม
กินเลยเหรอคะทานเลยเหรอคะ
รอก่อนนะครับสามเณรรอก่อนนะครับ มาลุกมา
แล้วเราไม่มีเณรเก่าด้วย
แมงมุม
<laughs>
ถวายน้ำเหรอ
โอเค ยืดอก ยืดอก
สะอาด
โอเค
สะอาด
ยืดอกยกเอว
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะกล่าวคำถวายภัตตาหารร่วมกันนะคะ อนุญาตนะคะขอเชิญท่านกล่าว นะโมตัสสะสามจบนะคะค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกรุณากล่าวตามนะคะอิมานิ มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลาย
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลาย
เหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
โยมตั้งใจรับพรนะ
เจ้าค่ะ
องค์สมเด็จพระสังฆราชวัดบวรรัชกาลที่ 9 สมเด็จจารย์สังวรท่านฝากข้อคิดบอกว่าก่อนที่จะให้พรภาษาบาลีช่วยกล่าวสัมโมทนียคาถาเป็นภาษาไทยด้วยเพราะว่าคนไทยไม่ได้เรียนภาษาบาลี ทีนี้ในฐานะที่อยู่ที่สวนโมก
เอกเอาไม้ให้ท่าน
ก็เลยอยากจะฝาก
เอกเอาไม้ให้ท่าน
5D ของท่านอาจารย์พุทธทาสไว้ถ้าเป็น 5D ของหลวงพ่อปัญญาก็คือคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีแล้วก็ไปที่ดี แต่ว่าถ้า 5D ของท่านอาจารย์พุทธทาสว่าตามเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์
เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์
เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน
เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน
เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
เป็นสาวกที่ดีของพระศาสนา
เป็นสาวกที่ดีของพระศาสนา
นี่คือ 5D ที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านฝากไว้ต่อไปตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีลูกเณรยะถาดังๆพร้อมๆกันทุกรูป 1 2 3
อันนี้ยะถาวาริวะ
สาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุม ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะ มานิโชติระโสยะ สัพพี ติโย วิวันชัน
ตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับจันกิจมีอะไรจะให้โยมเน้นว่าไหมครับหรือแค่นี้ครับ
แค่นี้ค่ะ
ขอบ
ขอบคุณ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 ที่กรุณา เมตตานำพัด
อาหารมาถวาย
สามเณรซาบซึ้งน้ำใจ
ตั้งแต่นี้ไปจะตั้งใจทำความดี
ตอบแทนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญโยมไปทานอาหารว่าไง
ขอบคุณครับพระอาจารย์ ขอให้คุณโยมทานอาหารให้อร่อยนะครับ
สาธุค่ะ
ขออภัยด้วยเพราะว่า เวอร์ชั่นที่เอามาเนี่ยพอดีเขาเปิด slow motion ไปนิดนึง เนื่องจากว่าสามเณรเพิ่งจะบวชกันได้กี่วันแล้ว4 วัน
โอ้ยได้เก่งมากเลยค่ะ
เพิ่งจะได้แค่นี้จ้ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้คนที่ลุ้นมากที่สุดคืออาตมา ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะแต่ว่าก็ยังรอดสาธุดังๆให้ลูกเณรด้วยจ้ะ
เก่งค่ะ สาธุ
ก็ขอให้ลูกเณรทานอาหารให้อร่อยๆนะครับจัดสาธุเชิญฉันจ้ะเรียบร้อย ก็ 4-5 วันได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
เก่งมากค่ะพี่ยาขึ้นมา